เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม The Battle Cat แล้ววันนี้เราจะไปสู้กับซอมบี้กัน กับ chapter สามของ Empire of Cat นะครับ อืม มานี่ นี่ไง ดวงจันทร์ เฮ้ยศึกเริ่มขึ้นแล้ว มา ผมว่า เฮ้ย ดวงจันทร์ นี่ครับ ผมว่าด่านนี้มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่เลย ก็ดูแบบค่อนข้างที่อันตราย เอาเงินมาก่อน ผมว่า โอ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย อย่าบอกมันมาสองตัว เหมือนว่าแต่ใช่นะ แล้วส่งซีซัวไม่ได้ด้วยครับแบบมันจะเปลืองเงินมากๆเลยแบบละวันนี้มันเขาเรียกอะไรด่านนี้มันแบบราคาแพงครับ chapter นี้เป็น chapter ที่ราคาแพงที่สุดนะ เพราะมันจะไม่มีที่ไหนและราคาแพงเท่านี้อุ้ยอือแคนแคนตีเร็วอยู่บามุดอย่าพึ่งบามุดโอ้โหรีบส่งไปไหน แย่ละแย่ละบามุดฟรีอ่าได้ตีฟรีหนึ่งทีได้ตีฟรีหนึ่งทีอืออือโอเคไม่ไม่ไม่บามุดจะตายเออด่านนี้แบบใช้ได้นะถือว่าอย่าเอ้ยเออตีมันไปอ๋อเจ็บหนักครับตอนนี้พวกเราเจ็บหนักตีมันอีกเออตายเลยเอาดีเอาดีอ้าวจบแล้วดิเฮ้ยเลขตัวหนึ่งอ่ะผมว่ามันต้องมีครับแต่มันแค่ส่งช้านะหรือมันจะปล่อยมาสองตัวเฮ้ยมามามาตีไปเฮ้ยเงียบทำไมอ่ะอ้าววู้เฮ้ยโอ้ยก็ขอกราบปิดคลิปเป็นเท่านี้ครับขอบคุณครับเกม The Battle Cat